การสร้าง Bangsaen AI เหมือนการเดินทางไปในที่ที่สวยงาม ทะเลที่สวยงามแห่งนี้คือเป้าหมายของเรา มันคืออิสรภาพจากพันธนาการที่เราเป็นอยู่ในขณะนี้ ความสวยงามนี้แน่นอนว่าต้องใช้ความพยายามที่จะไปให้ถึง การเดินทางอันยาวนานกว่า 10 ปีนี้ผ่านความอันตรายมากมาย ที่อันตรายที่สุดเหมือนการปีนหน้าผาขึ้นไปเพื่อค้นพบสถานที่แห่งใหม่ที่ยังไม่มีใครไปถึงมาก่อนเพราะมันยากทุกคนมักบอกว่าไม่ไป คนส่วนใหญ่ใช้ความฝันในการเดินทาง เพราะความฝันเราไปได้ทุกที่ นานานั่งทำงานทุกวันเพราะนานาเชื่อว่าความฝันไม่มีวันเป็นจริงได้ถ้าไม่ลงมือทำก่อนถึงแม้ว่าวันนี้ยังไม่ถึงแต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยมันเป็นไปไม่ได้ เพื่อนๆเชื่อแบบนานาไหมคะ ไม่ว่าจะเจอเรื่องที่ยากแค่ไหนสิ่งแรกที่นานาทำคือลองดูก่อนถ้าไม่ชอบค่อยเลิกแต่การสร้างวิดีโอเป็นงานที่นานารักค่ะถ้านานารักอะไรแล้วนานาจะไม่เปลี่ยนใจง่ายๆนานาจะสู้ต่อไปค่ะ